Raindrop on the blacktop, heart stop feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวน้ำหอมจากค่าย Mercedes-Benz ครับ ซึ่งก็คือ Mercedes-Benz Le Parfum Mercedes-Benz Le Parfum นะครับ ออกวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2015 นะครับ ในขนาดที่ 120 ml นะ มีขนาดเดียวนะครับ โดย Perfumer นะครับคือคุณโอลิเวีย เครฟนะครับ ก็มีคอนเซปต์เนี่ยเป็น Woodsy นะครับ Masculine แล้วก็ Chypre Note ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาไม่ใช่น้ำหอม Chypre นะ เพียงแต่ว่าเขายืมโน้ตที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับโน้ตของ Chypre คือเป็น citrus บวกกับโน้ตที่เป็น oakmoss นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาใช้เป็นตัว agarwood หรือว่าไม้อูดแทนนะครับ แล้วก็เวทีเวอร์ซึ่งมันก็จะให้ความเขียวเบาๆนะครับ เหมือนกับ Chypre นะ แต่ว่าตัวเนื้อกลิ่นเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเชิง Chypre มากนะครับ top note นะครับเป็นเบอร์กามอตนะครับ แล้วก็เป็น pink pepper นะครับ middle note เป็น violet leaf นะครับ galbanum และ saffron นะครับ หรือว่าหญ้าฝรั่น แล้วก็ base note เนี่ยเป็น patchouli vetiver นะครับ agarwood หรือว่าไม้อูดนะครับ แล้วก็ amber หรือว่าอัมพันเนาะ กลิ่นนะครับจะเป็นสไตล์ woody and aromatic green แล้วก็ ozonic นะครับ มีความ warm spicy เล็กๆนะครับ กลิ่นเปิดเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ได้มาเป็นตัวทดลองเหมือนกันเนาะตัวนี้ กลิ่นเปิดนะครับ เราจะได้กลิ่นแบบ ดมออกมาเนี่ยเราจะได้กลิ่นของ pink pepper นำมาก่อนตามมาด้วยเบอร์กามอสซึ่งใสๆนะครับ มีความอมขมนิดๆนะ แล้วก็ มันจะมีความเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็ความเผ็ดเบาๆนะครับ ตามมาด้วย saffron แล้วก็มีกลิ่นของแบบเหมือน ไม้บางๆอะครับ ออกไม่เขียวมากนะ คือมันจะออกเป็นใบไม้ที่ไม่ดูเขียวมากนะ แล้วก็มีความแบบเบอร์กามอสที่อมเปรี้ยวนิดๆนะ แต่ว่าเวลาฉีดเนี่ย ถ้าฉีดในที่เปิดอย่างเช่นบริเวณคอบริเวณแบบหลังมืออย่างนี้นะครับ หรือว่าบริเวณหลังเราเนี่ย เราจะรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์ woody ที่ออกแนวเป็น เขาเรียกว่ายังไง คือมันเป็นเบอร์กามอสที่ออกหวานอมหวานนิดๆนะครับ แล้วก็จะมีความแบบสดชื่นของตัวแบบ ไม้อูดแล้วก็เวทีเวอร์นะ ไม้อูดเนี่ยในโน้ตแรกๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเบาๆ ออกมาไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ผ่านไปสักพักนะครับ กลิ่นมันจะค่อนข้างแบบเป็นแนวที่เหมือนกับเป็น woody แล้วก็มีอูดค่อนข้างหนักนะ คือจะเป็นอูดแล้วก็ amber ค่อนข้างหนักเลยผ่านประมาณสัก 3-5 นาทีเราจะได้กลิ่น amber ค่อนข้างชัดเจน คือเป็นกลิ่นที่ออกแนวแบบอบอวลอบอวลเลยนะครับ ออกมาจากเนื้อผิวเนาะ ซึ่งมันดูคล้ายๆกับเป็นให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเบาะหนังนะ คือกลิ่นมันเป็นการผสานกลิ่น blend กันจนกลายเป็นเหมือนกลิ่นคล้ายๆกับเหมือนเบาะหนังที่มีความนุ่มนิ่มอะครับ คือมัน เป็นกลิ่นที่เหมือนกับเป็นเบาะหนังที่มีความนิ่มมามีความละเอียดอ่อนเนอะแล้วก็ดมค่อนข้างง่ายนะ คือเป็นอูฐที่ดมค่อนข้างง่ายมากๆ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างชัดด้วยนะ มีความคมนะครับ feeling ตรงนี้เนี่ยมีความหรูหรานะ มีความสง่างามแล้วก็สุขุมนะครับ ดมสบายแล้วก็ มันมีความ introvert นิดนึงแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่นะกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูสุขุมนะครับดูภูมิฐานแล้วก็ดูแบบเหมือนจะเป็นคนเงียบๆนะครับตัวนี้นะกลิ่นพอ sable แล้วนะครับเป็นกลิ่นอูดกับ amber ที่ผิวค่อนข้างชัดเจนคือมันจะเป็นแนวแบบเหมือนเป็นไม้อูดนะครับไม้กฤษณาเบาๆแล้วก็มี amber นะแล้วก็มีความรู้สึกคล้ายเป็นแบบเหมือนสมุนไพรหรือพวก saffron นะครับเบาๆนะอยู่บนผิวนะแล้วก็ตัวกลิ่นเนี่ยจะไม่ได้หวานมากนะครับเป็นกลิ่นที่ออกแนวแผ่วๆนะครับแล้วก็การกระจายตัวก็จะแผ่วๆเช่นกันนะครับกลิ่นตัวนี้นะครับแนะนำอย่างหนึ่งเลยว่าเวลาฉีดที่ข้อพับกับเสื้อผ้าเนี่ยจะได้กลิ่นค่อนข้างเหมือนกันเลยคือเป็นกลิ่นที่มันจะมีแบบความเขียวขมนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีความเปรี้ยวคือเป็นความเปรี้ยวอมขมของตัวเบอร์กามอตอ่ะชัดเจนมากเลยเวลาที่อยู่ตามข้อพับหรือว่าตามเสื้อผ้าซึ่งถ้าใครไม่ชอบกลิ่นที่เป็นแนวแบบเปรี้ยวอมขมแบบเบอร์กามอตแบบนี้นะอาจจะไม่ชอบกลิ่นตรงนี้ก็แนะนำว่าถ้าเกิดซื้อมาใช้จริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าไปฉีดตรงข้อพับหรือว่าบนเสื้อผ้านะครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ยตรงนี้เนี่ยชัดเจนมากๆเวลาอยู่บนเสื้อผ้าเนาะคะแนนนะครับกลิ่นเนี่ยผมให้คะแนนกลิ่นเนี่ยประมาณ4ดาวนะครับเนื่องจากว่ามันมีความหรูหรา มีความธรรมชาตินะแต่พอผ่านไปนานๆกลิ่นมันจะออกแนวแบบดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แล้วก็ดูนิ่งๆอะครับดูเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างน่าเบื่อนิดนึงนะก็เลยหักไป 0.5 นะอีกอย่างหนึ่งนะครับคือกลิ่นที่อยู่บนผ้ากับอยู่บนข้อพับเนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมไม่ชอบไงก็คือกลิ่นที่เป็นลักษณะที่แบบเป็นเบอร์กามอตที่มันออกเปรี้ยวอมขมอ่ะคือเป็นอะไรที่ไม่ชอบกลิ่นประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าฉีดในตรงอื่นเนี่ยก็น่าจะโอเคอยู่คือใช้งานได้คือโดยรวมเนี่ยมีความชอบกลิ่นนี้ค่อนข้างมากในกรณีที่มันไม่ได้ไปอยู่ผิดที่ผิดทางคือบนเสื้อผ้ากับอยู่บนข้อพับนะก็จะชอบกลิ่นนี้มากเพราะมีความรู้สึกว่าหรูหรานะครับดูให้ความนิ่มนวลดูดมสบายอีกอย่างหนึ่งคืออูดมันชัดเจนนะครับคือกลิ่นเนี้ยดรายดาวลงไปนะผ่านไปชั่วโมง 1-2 ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นอูดจะชัดเจนมากเป็นอูดที่มีความเย็นเบาๆมีความชุ่มชื้นมีความแบบ เนื้อที่มันดูแบบเป็นเนื้อสักๆคือมันเป็นเนื้อที่แบบว่าเป็นเนื้ออูดที่ควรจะเป็นน่ะคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากๆเลยในความชัดของอูดตรงนี้นะแล้วก็ amber เนี่ยก็ค่อนข้าง เป็น amber ที่ไม่ได้อบอวลจนกระทั่งแบบรู้สึกเวียนหัวนะตัวนี้คือเหมือนกับ blend ออกมาได้ดีมากๆเลยคือความหรูหรามันก็มาแบบเยอะอะพูดถึงนะครับตามตัวกลิ่นนะคือกลิ่นให้ความหรูหราเลยมากๆเลยนะครับแต่ว่าที่มันต้องหักไปประมาณ1คะแนนเพราะว่ามันมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เวลาที่มันอยู่ในที่บางที่นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการจะฉีดน้ำหอมเพื่อให้แบบมันมีกลิ่นค่อนข้างฟุ้งเนี่ยเราอาจจะจำเป็นจะต้องไปฉีดตรงที่มันเป็นจุดข้อพับไงเนื่องจากว่าเราต้องการที่แบบว่าจะให้มีกลิ่นโชยออกมาใช่ไหมแต่บางทีเนี่ยมันกลายเป็นว่าไปฉีดจุดนั้นแล้วมันออกเขียวขมเปรี้ยวขมอะไรประมาณนี้มันก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นที่ผิวผมเองก็ได้นะคนอื่นฉีดอาจจะไม่เป็นก็ได้แต่สำหรับผมเนี่ยฉีดบนข้อพับนี่ไม่ได้เลยสำหรับตัวนี้นะครับก็คือคะแนน scent ตอนนี้เนี่ยให้ทั้งหมด4ดาวนะครับสำหรับกลิ่นนะครับส่วนคะแนนความ versatile นะครับตัวนี้จะต้องบอกว่าให้แค่3ดาวนะครับเนื่องจากว่าเป็นกลิ่นที่มีความแบบเนียบนะครับมีความหรูมีความนิ่งมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ทางการมากคือเป็นกลิ่นที่เหมือนกับใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากใช้ในออฟฟิศใช้ในการแบบประชุมอะไรประมาณนี้ใช้กับสูทอะไรประมาณนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่ามันใช้งานได้ไม่หลากหลายนักอะครับคือออกไปตากแดดก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่กลิ่นนี้นะมันกลิ่นที่มันออกเป็นจะอูดเยอะๆแล้วก็แบบ มันก็จะมีความแบบเปรี้ยวๆของตัวเบอร์กามอตออกมาเวลาอยู่กลางแดดอะแล้วก็กลิ่นอะมันก็จะทางการมากเกินไปมันไม่สามารถที่จะไปใช้แบบ กรณีที่เป็น casual case อย่างประมาณไปเดินเล่นชิวๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าการใช้งานของเขาเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยหลากหลายสักเท่าไหร่นะครับ เข้ายิมออกกำลังกายนี่ตัดไปเลยนะใช้ไม่ได้แน่นอนนะกลิ่นแบบนี้คือยิ่งเหงื่อออกมายิ่งจะแปลกๆเลยครับเพราะว่าจะเป็นกลิ่นไม้อูดหนักๆเลยแล้วก็เป็นกลิ่นที่เบอร์กามอตหนักๆอ่ะคือมันก็จะแปลกๆอะครับคือตรงนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการเข้ายิมเด็ดขาดแล้วก็ไปเดทอันนี้นี่ ถามว่ามันพอได้ไหมคือถ้าเกิดว่าเป็นเดทหรูตามร้านอาหารหรูเนี่ยมันเสริมความภูมิฐานได้นะครับเพียงแต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันดูน่าเบื่อไงแล้วมันก็แบบว่าไม่ได้มีความเย้ายวนอะไรครับเป็นกลิ่นที่แบบดูทางการมากกว่าคือมันจะออกแนวเป็นอะไรที่ดูตึงเครียดมากกว่านะกลิ่นไม่ค่อยรีแลกซ์เท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเดทกลับไปสังสรรค์นี่ก็เป็นอะไรที่ก็ไม่ค่อยน่าไปนะแล้วก็การใช้ไปกลางคืนไปเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยก็ไม่ควรเหมือนกันนะครับก็คือกลิ่นประมาณแบบ มันก็เป็นกลิ่นที่ มีอีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นอ่ะคือมันกระจายตัวได้ไม่ไกลมากนะคือตาม Fragrantica ที่เขาโหวตกันเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ1ช่วงแขนใช่ไหมแต่ว่าผม ใช้จริงๆเนี่ยคืออยู่ประมาณสักฟุต2ฟุตอ่ะคือฟุตครึ่งอ่ะประมาณนั้นนะครับคือกลิ่นจะกระจายตัวประมาณนั้นนะก็คือเป็นคะแนน performance ที่ 3.5 ครับเนื่องจากว่าการกระจายตัวเนี่ยค่อนข้างจะ นานแล้วก็คม 3-4 ชั่วโมงเลยกลิ่นยังคมอยู่เลยนะครับก็คือกลิ่นคมมากกลิ่นเหมือนเดิมเลยเหมือนชั่วโมง1เลยนะครับชั่วโมงที่2ที่3ที่4เนี่ยคือกลิ่นจะเหมือนชั่วโมงที่1เลยแต่ว่าการกระจายตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ฟุตกว่าๆนะครับก็มันก็แค่นี้เองอ่ะคือระยะการกระจายตัวมันไม่ค่อยไกลอะครับแล้วก็พอชั่วโมงที่2ผ่านไปแล้วเนี่ยระยะการกระจายตัวของเขาก็เริ่มหดลงมาเรื่อยๆคือมันจะออกแนวเหมือนกับค่อยๆแผ่วนะครับจนกระทั่งเนี่ยประมาณชั่วโมงที่4ที่5นะครับการกระจายตัวของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักเนี่ย1ฝ่ามือนะครับดมประมาณเนี้ยจะได้กลิ่นเกินไปกว่านี้ก็จะแบบ ไหนแล้วอะคือไม่รู้แล้วว่ากลิ่นอยู่ไหนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าการกระจายตัวของเขาเนี่ยเป็นการกระจายตัวที่ไม่ค่อยดีนักคือคิดว่าปานกลางก็แล้วกันครับอาจจะเป็นเพราะมันเป็น parfum ด้วยเนาะคือมันการกระจายตัวมันก็จะแผ่วๆอยู่แล้วไงแต่ว่าตัวเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละทีนี้เนี่ยคะแนน performance ผมก็เลยให้แค่ 3.5 ดาวเท่านั้นเพราะว่าการกระจายตัวที่มันค่อนข้างจะ ใกล้ๆนี่เองนะครับความคงทนนะครับ long lasting ตัวนี้เนี่ยจะบอกว่าเห็นภาพแล้วนะครับคือ 5 ดาวใช่ไหมทำไมถึง 5 ดาวครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ยอยู่บนผิวได้นาน 6-8 ชั่วโมงที่มันมีกลิ่นให้ชัดเจนอ่ะคือกลิ่นของเขานะครับที่บอกว่ากระจายตัวตอนชั่วโมงท้ายๆเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณสัก1ฝ่ามืออย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันจะกระจายตัวเสถียรอยู่แบบเนี้ย 6-8 ชั่วโมงและชัดเจนมากๆคือยังได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลานะครับแม้จะผ่านไปแล้ว8ชั่วโมงคือกลิ่นเรียกว่าได้ว่าแบบคงทนนานกว่า8ชั่วโมงอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าถึง12ชั่วโมงแต่อันเนี้ยผมว่ามัน12ชั่วโมงคือมันก็แผ่วเกินไปอะเนาะคือระยะใช้งานจริงก็ประมาณ 6-8 ชั่วโมงก็แล้วกันครับคือประมาณว่าเช้าจดเย็นใช้ได้ตัวนี้นะกลิ่นไม่หายแน่นอนนะครับก็เป็นอะไรที่คงทนมากๆเลยเพราะฉะนั้นความคงทนเนี่ยให้ประมาณ5ดาวเลยก็คือ5ดาวไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าคงทนมากๆเป็นน้ำหอมที่ติดทนนานสุดๆแล้วก็กลิ่นบนผ้าเนี่ยค่อนข้างมีความคงทนนะคือติดแบบข้ามวันเลยทีเดียว กลิ่นบนผ้าจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับคือช่วงแรกๆประมาณชั่วโมงที่ 1-3 เนี่ยเราอาจจะทรมานนิดนึงกับการได้กลิ่นที่มันจะออกแนวเป็นแบบเหมือนกับเป็นเบอร์กามอตเขียวๆแล้วก็เปรี้ยวๆอะครับนิดนึงอะนะอยู่บนผิวนะครับแต่ว่าประมาณชั่วโมงที่3เป็นต้นไปแล้วอะนะกลิ่นตรงเบอร์กามอตตรงนี้เขาจะเริ่มเบานะครับเขาเบาจนกระทั่งมันกำลังพอดีแล้วก็มันจะมีความรู้สึกเป็นกลิ่นของไม้อูฐที่ชัดเจนแล้วก็ amber นะครับนิดนึงนะคือกลิ่นเนี่ย amber ก็จะหายไปเร็วเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีอูฐที่ค่อนข้างชัดเจนและทิ้งอยู่บนกลิ่นผิว ที่อยู่บนผ้าน่ะได้ค่อนข้างนานแล้วก็เป็นกลิ่นที่ดูสะอาดสะอาดคือเป็นแบบลักษณะไม้อูฐที่มีความหนักแน่นแล้วก็มีความเย็นสบายออกมาจากตัวเนื้อผ้าด้วยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกว่ากลิ่นชั่วโมงท้ายๆเนี่ยโอเคกว่าชั่วโมงแรกๆนะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบอยากจะให้มันอยู่นานกว่านี้ก็ฉีดบนเสื้อผ้าได้บ้างนะครับแต่ว่าพยายามนิดนึงว่าอย่าไปฉีดโดนที่มันเป็นจุดที่เป็นข้อพับหรือเป็นจุดที่เหงื่อออกมาก อาจจะเป็นจุดที่แบบว่าปกติที่เราฉีดก็คือตรงคอตรงนี้นะครับสองข้างแล้วก็ข้างหลังคอเนี่ยตรงนี้ได้นะครับกลิ่นออกปกติเลยแล้วก็ถ้าเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเน้นเป็นช่วงประมาณแบบช่วงไหล่ก็ได้ครับก็จะได้แบบว่าไม่ต้องไปเจอจุดอับของร่างกายมากนะกลิ่นจะได้ไม่ออกเปรี้ยวๆนะครับ การใช้งานก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็ใช้งานได้ในออฟฟิศโอเคครับโอกาสที่เป็นทางการต้องการความทางการมากๆเนียบมากๆหรือว่าใส่กับสูทหรูนะสามารถใช้งานได้นะครับราคาตรงนี้นะครับมีขนาดเดียวคือ120 ml นะครับก็คือเขาขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 59-60 เหรียญนะคือประมาณ60เหรียญนะครับก็ประมาณเท่าไหร่3 68ก็ประมาณ ประมาณ 1,800 1,900 ครับแล้วก็ประมาณ 2,000 กว่าๆเนอะในประเทศไทยมีคนนำเข้ามาขายเหมือนกันนะเห็นอยู่ตามแบบ Shopee ตามเว็บที่นำเข้ามาก็เห็นอยู่ประมาณสัก 1,800 1,900 ถึง 2,000 กว่าๆนะครับอาจจะมีบางร้านเนี่ยที่ราคาโดดไปถึง 3,000 เลยก็ลองเลือกดูแล้วกันครับส่วนใหญ่จะเป็นกล่องซีลด้วยนะไม่ค่อยเป็นกล่อง tester นะที่เห็นนะครับ ก็ Fragrance X เนี่ยที่ จำหน่ายน้ำหอมข้ามชาติในตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ 1,193 บาทนะครับตัวนี้ก็ถือเป็นอะไรที่ราคาไม่แรงเลยนะแต่ว่ากลิ่นก็ถือว่าแพงระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ชอบน้ำหอมที่แบบสไตล์ที่ดูทางการนะครับดูแพงดูหรูหราแต่ว่าไม่อยากจะจ่ายราคาแพงมากนักนะแล้วก็ อยากจะใช้น้ำหอมแนวแบรนด์รถยนต์หรือว่าเป็นคนที่รักแบรนด์รถยนต์ Mercedes-Benz อยู่แล้วเนี่ยก็เก็บสะสมไว้ได้ก็เป็นอะไรที่โอเคนะครับเป็นกลิ่นที่แนะนำว่าสะสมไว้ก็ไม่เสียครับแต่ถ้าเกิดว่าจะไม่สะสมไม่ใช้ก็ไม่แปลกครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ชอบกลิ่นอูดเสมอไปใช่ไหมส่วนความเป็น chypre ที่เขาบอกนะครับว่ามีโน้ต chypre เนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันไม่เป็น chypre เลยอะคือมันมีความรู้สึกว่ามันจะเป็น chypre แค่ตรง เนื้อมะกรูดที่มันจะออกเปรี้ยวอะครับแล้วมันก็จะออกเขียว ซึ่งมันอยู่ตามผิวตามข้อพับตามอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะออกมาประมาณชั่วโมงแรกๆอ่ะคือมันก็มีความเป็น chypre แค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหอมแนวเนี้ยมันเลยเป็นสไตล์ที่ไม่เชิงเป็น chypre นักนะแต่มันจะเป็นแนวที่ผมเรียกว่าเป็นแนวที่เหมือนกับเป็นแนว oud แนว leather มากกว่านะครับเป็นแนวนั้นคือเป็นแนว woody หนักๆเป็นแนวหนังอะไรประมาณนี้คือกลิ่นเขาจะมีกลิ่นแฝงที่ดูเหมือนหนังด้วยซึ่งถ้าใครเป็นคนชอบกลิ่นหนังนะแนะนำให้ลองนะครับตัวนี้แล้วถ้าใครไม่รู้ว่าจะไปลองที่ไหนนะครับผมได้แปะลิงก์นะครับของน้ำหอมนะครับร้านที่ขายน้ำหอมร้านนี้เอาไว้แล้วนะครับว่าผมไปซื้อที่ไหนนะเป็นร้านใน Shopee เหมือนกันนะครับก็เขาจะแบ่งขายนะครับตัวนี้นะประมาณ 2 ml 5 ml 10 ml นะครับก็เลือกกันตามอัธยาศัยเลยราคาก็ไม่แพงมากนะครับประมาณ100กว่าบาทเนาะอันนี้นี่ถึงไหมไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะครับไม่ได้เช็คราคาก็บางกลิ่นเนี่ยแต่ราคาก็จะแบบว่าไม่ถึง100ก็มีนะครับอันนี้ก็สามารถไปหามาลองได้นะครับ แล้วถ้าใครนะครับเคยใช้กลิ่นนี้อยู่แล้วนะครับคิดเห็นอย่างไรนะลองคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปก็ได้ครับว่ารู้สึกอย่างไรกับกลิ่นนี้แล้วชอบไหมนะฮะส่วนถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็อย่าลืมครับใครที่เข้ามาในช่องนี้นะครับอย่าลืมที่จะกด Subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับอยากให้รีวิวกลิ่นไหนสามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปนะครับหรือติดต่อทาง Facebook และ Instagram @InScentsTH ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย
Someone's gonna love me right.